สวัสดีค่ะ แฟนๆดิสนีย์ทุกคน จันทร์-ใจแจ่ม วรรณพัฒน์พากย์เสียงมีราเบลในภาพยนตร์ Disney's Encanto เมืองเวทมนต์คนมหัศจรรย์ค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ ที่ได้มาร่วมงานกับดิสนีย์ก็มีความสุขมากค่ะ เอาจริงๆชอบทุกคนเลย ชอบเจ้าหญิงดิสนีย์ที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นเอลซ่าค่ะ เราเติบโตมากับดิสนีย์ค่ะ จนทุกวันนี้เราก็ยังดูดิสนีย์อยู่ มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในชีวิตของเราไปแล้วอะค่ะ จันพากย์เสียงเป็นมีราเบลนะคะ ตัวละครนำของเรื่องค่ะ มีราเบลเนี่ยเป็นคนที่เกิดในครอบครัวที่ทุกคนมีพลังพิเศษ ยกเว้นเธอคนเดียวที่ไม่มีพลังวิเศษเหมือนคนอื่นเลยค่ะ มีราเบลเนี่ยเป็นคนที่ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าถึงเขาจะเป็นคนที่ธรรมดาไม่มีพลังพิเศษ แต่เขาก็มีหัวใจที่ไม่ธรรมดา ซึ่ง character ของมีราเบลเนี่ยค่อนข้างตรงกับตัวจันเลยค่ะ ก็คือเป็นคนที่มีความฝันจินตนาการ แล้วก็ไม่ย่อท้อกับอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาค่ะ พร้อมที่จะพุ่งชนตลอดเวลา ใครที่เป็นแฟน Frozen กับลายานะคะ จะหลงรักมีราเบลแน่นอนค่ะ อิซาเบล่าค่ะ เพราะว่าจันเองก็เป็นคนที่ชอบดอกไม้มากๆ คงจะสนุกมากๆ เพราะว่าเขามีความสามารถที่จะสามารถเสกดอกไม้อะไรก็ได้ที่เขาต้องการเนี่ย มันน่าจะสดชื่นแล้วก็สดใสมากๆ ถ้าเราสามารถเสกดอกไม้ได้ตลอดเวลารอบๆตัวเรา Disney's Encanto นะคะ ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องที่ 60 ของดิสนีย์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่จะมอบบทเพลงสุดพิเศษที่เข้าไปกุมในหัวใจของผู้ชมทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งถ้าใครเป็นแฟนลินมานูเอลมิแรนดาแล้วนะคะ รับรองว่าจะต้องไม่ผิดหวังกับเรื่องนี้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาคือหัวใจหลักของบทเพลงเหล่านี้เลยค่ะ เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังบทเพลงต่างๆ ของเรื่องโมอาน่านะคะ ที่ขึ้นถึงอันดับหนึ่งบนบิลบอร์ดเลยค่ะ ได้ยินแบบนี้แล้วต้องไปดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นด้วยนะคะ ภาพเต็มตาเสียงเต็มอิ่มสุดๆ แน่นอนค่ะ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะ มันเป็นงานที่จันภาคภูมิใจมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆ ค่ะ กับบทมีราเบลใน Disney's Encanto เมืองเวทมนต์คนมหัศจรรย์ค่ะ วันนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ